ยิงไงวะ
ยิงไงวะ เฮ้ย บล็อกกูบล็อกไปแล้วล่ะ
โอ้ย
โกบอลมันเซฟลูกไกลไม่ได้จะบอกให้
โอเคเทพว่า
เอาไม่ใช่โกบอลนี่หว่าเซฟไม่ได้หรอกเชื่อกูดินั่น บอกแล้วมันเซฟไม่ได้ จะจับบอล
คือตอนเนี้ยไอ้หล
โอ้โห first touch กู ใจดิใจ
งมันอยู่ไหนวะ
ใจดิใจดิ สวยมาก ออกมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ
เฮ้ย
<laughs> จอกกระจอกกระจอก เฮ้ยเลียวเนลเมสซี่มาสวัสดีครับเลียวเนลเมสซี่ตัวจริงตัวเป็น
สี่หนึ่งดะหนึ่งดะ
เฮ้ยมึงหลงกันหมดเลยอะ
หนึ่งดะหนึ่งดะ
มึงดา ไปเลยไปเลย
เออต้องไปอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวไปอยู่
ไปเลยสวยงามโอ้
โอ
ผมแม่งปั่นเป็นด้วยเหรอวะ
โหย
้
อยากเล่นด้วยครับผมมาร์ติเนสเอ้าไม่ใช่เมสซี่ครับ
โอ้ยมาร์ติเนสสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาร์ติเนสสวัสดีครับ
ครับ
มันเบาสุดแล้วน้อง
ยิงครับยิงครับยิงแต่ไอดอลเมด4นะครับ
ไปเป็นมาร์ติเนสนะ
มาร์ติเนสไอดอลเมด4ครับ เรียบร้อยโอ้โห เอามงเข้าไปอีกรอบโอ้โห
ครับโกลมดีครับ ลมดีครับ
ได้อีกได้อีกกูได้อีกมิดแล้วหนึ่งมิดแล้วหนึ่ง
อะไรกันเนี่ย
มิดแล้วหนึ่งยิงแล้วซ้ำเรียบร้อยเป็นไง
โอ้ยเหี้ยกูเซฟจะเหนื่อย
แล้วโอมเลือดพี่กระจาย
ดีมาก เอา
เพชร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  เมืองพาน
<laughs> แม่งเอ้ย
เอ้า
โอ้โหเฮ้ยกูได้ assist เฉย
กูรู้ตัว
อ๋อ บอลมันคุกคิก
ไอหินมึงมาเล่นกับเป็นโกแล้วต้องเล่นสามัคคี
เอ้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
เยได้บอยปะล่ะ
โก โกใจมาโกโก ดีมาก
แอดแล้วครับแป๊บนึงนะครับผม
เอาสับโอ้ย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 
โอ้ยเหี้ย
ยิงแม่งดิ เรียบร้อยรับแอด
เออ
อ้าว
ไอหินเดี๋ยวกูเป็นโกเองเดี๋ยวมึงมาเล่นเลย
เอ้าเฮ้ย
รู้ไปเลยว่ะ
ยิงไงอุ้ยมีคนกดติดตามอีกแล้ว
อะไรนะ
ครับผมครับสลาตันสลาตันสวยมากดีมากอุ้ยกดติดตามอีกแล้วผมครับผมครับโอ้โหง่าย
เซตเกมครับเซตเกมครับจ่ายหลังก่อน
อะไรเนี่ย
เลย 70นะครับ70นะครับมาใจมาลุดลุดโอ้โหสวยมากอ้าว
<chuckles>
มันทำไม่ได้
มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
เข้าเสาแรกดิ
โอ้ย
คิวมึงเอ๋อปะเนี่ย
กดไม่ได้
มึงกากอะ
มันเป็นเอง
เอเป็นโกน
อ๋อ
มึงกากคิวมึงกาก ยิงเข้ามาเรียบร้อยลูกไกลจังหวะนี้โอ้โหโกบอดออกมา
ไว้หิน
เอ้ย
ควักโกบอดมาควัก ไม่ตรงกรอบก็ควักสปิริตสปิริตดีมาก
ไอหินไว้
อ้าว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 ไม่ถึงนะไม่ถึงนะโกไม่ถึงนะ
เอาโกจับโก
โกไม่ถึงนะเสร็จกูเอาหลอกเป็นด้วยเหรอ
สวยทำดี
โอ้โหเหี้ยส่งไม่ตรงอีก
สวยมากโอ้โหแม่นแม่นไงยกแล้วไงยกแล้วยิง บอลขุกขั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 ก แย่งแล้วกูแย่งแล้วกูแย่งแย่งไม่ได้มีตัวหลังสวยมาก
หินหิน
ออกขวาออกขวาออกขวามีมิสยู
เออกูตาย <laughs> กาก
ยิงไกลแม่งเลยโอ้โหโค้
เออจริง
งบอกงงลุงนี่งงมันกดท่าไปแล้วมันกดท่าไปแล้ว เอาแก้วเอาแก้ว เฮ้ย คนชาเย็นคนเย็นกาก จับบอลโอ้โหลูกนี้ เห็นแล้วอยากเล่นด้วยเลยครับรอแป๊บนึงครับผม
ผมไม่ยอมโค้งให้
รอเซิร์ฟว่างก่อน
ไม่ได้เล่นนาน
เป็นพี่ตูนเว้ย
เพก อุ้ยบราซิลอะตัวนี้
อ้าว
บล็อกดิบล็อกดิบล็อกดิ ไม่เข้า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 
เอ้ยครับ
กู
100% 100% 100% ไม่ตรงกรอบ
ปัดอย่างแรงอะ
มา ว้าย over สกอร์นะครับ
มึงเนี่ยอ่อนให้
สูสีครับสูสีสูสีอัยู่
90-0 นะคร บ สูสีครับ
แพ้ได้ไง
สูสีครับ
ผม
เนี่ย
แพ้ได้ไงโอ้ย
สูสีนะครับ เฮ้ยขอเป็นโกขอเป็นโกกูได้เป็นแล้ว ยิงเข้าไปจังหวะนี้เสาแรกโอ้ย เอาได้ซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำ ปั่นอีกรอบโอ้ยกองหลังดี
เอ้า
บอลทะลุทะลวงเอาแย่งมาได้ชิบหายจังหวะนี้จังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไงเออเด้อเออเด้อ
เฮ้ยเตะบอลยิง สวย สวย
เฮ้ยท่าอะไรมันวะท่าอะไรมันวะ
เอ้ยบอลค้าง
อะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
อาจารย์ <laughs>
อยากโดนยิงว่ะ
มาเลยมาเลยกูให้หมด1-1เลยเออ
อยากโดนยิงว่ะอยากโดนยิงว่ะ
เว้ยเว้ย
คุยเอ้ย
อยากโดนยิงแล้วโอ้
ก็คืออะ
กูแม่งตัวใหญ่จัดตัวเป็ดปลาอะไรโกแม่งเลย เข้าเฮ้ยเข้า กูอยากโดนยิงกูอยากโดนยิงมาเลยมาเลยโค้งเหรอเอาขอโทษ
เออหินเลี้ยงหลบหินยิง
อีกูนึกว่ามันจะยิง <laughs> นึกว่ามันจะไม่โค้ง
เล่นเอง
โกไม่ได้โกไม่ได้โกเออโกเออ้
โอ ย
โกเออ ว้าย
เอ้ย
เฮ้ย
ปัดเลยด้วย เก่งจัง วันนี้ยกมาแล้วไงชี้จ้าใส่ขวาชี้จ้าใส่ขวาเสาสองมีเสาสองโล่งเสาสองโล่งเลยชี้จ้าโอ้โหโดนบล็อกไม่ได้ยังไง ฮะ
หินยืนโก้
อ้าว
<laughs> กระโดดทำไม
หินยืนโก้
ส่งให้ใครวะ
งงงเอ้ย
มีตัวหลุดมีตัวหลุดเรียบร้อยเรียบร้อยเสาสองโล่งยังไม่ไงจับบอลยิงเองโอ้โหยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
ฟาวฟาว
หินหิน
ยิงดิยิงดิ
ไอหินยืน
เฮ้ยมึงเซฟจังวะไม่ไหวแล้วมาไอ้ชิบหาย
หาพ่อ
เรียบร้อยโอ้โหเซฟอีก
อ๋อ
เฮ้ย
อีก <chuckles>
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ย
ยิงแม่งเลย ระยะอย่างเงี้ย
โอ๊ย
อ๋อชิบหายแล้วโกบอดครับเหนียวครับโอเคสวยมาก
เหนื่อยง่ายชิบหาย
ยิงเข้าไปยิงไกลลูกนี้โกกมาโอ้โห กูได้กูได้กูได้ถอยออกมาก่อนแล้วก็ซัดลงไปแล้วโอ้โอ้ ใช้ท่า <laughs> ไม่ได้ โดนลูกไก่โดนยิงลูกไก่พอ
โอมได้บอล
ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โห
โอม <laughs>
บอลมันคืบบอลมันคืบ
ยิงอย่างนาน
บอลกิ้งผ่านตัวเลยครับลูกนี้โกน่าจะโง่พอสมควร รู้แล้วรู้แล้วสวยมากอ้าว
เอ้ย
บล็อก
มาน้ำหมด
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหมั่นใจว่ะ
นี่ไง
100% โกบอดกลัว 100% ใช้ท่าสกัดนี่ไง ยิงไกลแม่งเลย
เอ้ย
ไปไปไปใจเย็น
<laughs> ปล่อย
เฮ้ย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 โอ้โห เรียบร้อยขอบคุณงานกดติดตามด้วยครับผม
กูไปเล่นแล้วไอ้สัตว์นะกลัวจริงอะ
นี่หูยแม่นจัดอะแบกแฮมเมืองไทย ชิบหายแล้ว
ตัว
หินหิน
เอา
อะไรวะเนี่ย ว้ายหายหมด ยิงโอ้โห
ทำไมโกก็ไม่เหมือน
เอา
กลัวบัตร
โกเขาวะ
ให้กูเหอะบอลลงดอให้กูเหอะจังหวะเนี้ย เรียบร้อย
ไอ้ควายกูตาย